เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip Z Fold 6 ครับ รอบนี้มาช่วงกลางๆปีนะครับ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่าอันเดิมที่ดียังคงไว้ แล้วก็เสริมจุดเด่นอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาโดยเฉพาะเรื่อง Galaxy AI นะครับ ใน S24 Ultra ทำไว้ดีแค่ไหน อันนี้ทำได้ดียิ่งขึ้นไปอีก เพราะอย่าลืมว่าตัว Fold เนี่ยจอขนาดใหญ่ขึ้น และก็ตัว Flip นะครับเขามี 2 จอ การแปลภาษาก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะเกริ่นเท่านี้น่าจะอยากรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เขามีอะไรให้เราเล่นกันบ้างไปกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ Samsung Galaxy Z Fold 6 ก่อนนะครับ มาครั้งนี้โอเค หน้าจอเนี่ยมันก็ยังใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถใช้แบบใช้สอยได้อย่างเยอะมากเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปคือเขาเบาลงครับ เพราะว่าวัสดุเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น Armor Aluminum นะครับ ถ้าเกิดเราเทียบแล้ว อันนี้ตัว Fold 5 นะครับ มันก็เบาลงจริงๆนะ จากที่โอ๊ตถือนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้เนี่ยตัวเดิมนะครับก็จะมีความมนๆหน่อยนะ แต่ตัวนี้ก็จะมีความเหลี่ยมนะครับ แต่มันเป็นความเหลี่ยมที่โอ๊ตมองว่ามันสวยขึ้นนะ ขอบเนี่ยก็จะเป็นแบบด้านแล้วนะครับ ตรงโมดูลกล้องนะครับก็จะมีความแตกต่างกัน โอเคแหละ มี step ยกขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าเห็นไหมรอบๆของตัวเลนส์นะครับ ตัวใหม่เนี่ยจะมีความดุดันมากขึ้น ตัวเก่าก็จะเน้นแบบเหมือนสุภาพสุภาพหน่อย ดูเรียบๆ ส่วนความบางนะครับก็บางลงเล็กน้อย ถ้าเกิดไม่เทียบกันจริง ๆ ก็อาจจะไม่เห็นนะครับว่ามันบางลงแบบไหนอะลองมาดูใกล้ๆก็ได้ว่ามันบางลงไหม รอบนี้นะครับ Samsung Galaxy Z Fold 6 มาด้วยกัน 3 สีหลักๆ ก่อนนะ สีหลักๆของเขาก็จะมีสีนี้ครับ สี Silver นะครับ ก็จะเป็นสีเรียบๆหน่อย อันนี้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งสีชมพูเจาะกลุ่มคุณผู้หญิงนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตลาดฝาพับเนี่ยผู้หญิงใช้เยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นสีน้ำเงิน สีนี้ตอนแรกอ่ะโอรู้สึกว่ามองข้ามไป แต่ว่าพอจับเครื่องจริงแล้วสวยมาก เป็นน้ำเงิน navy ที่แบบดูดีมากเลยอ่ะ และยังไม่จบครับ Samsung เขาจะมีสี Exclusive เสมอๆนะครับ รอบนี้ตัวโฟมาด้วยกัน 2 สีก็คือสีดำกับสีขาว แต่ว่าเป็นดำที่รู้สึกว่ามีลวดลายอย่างแบบนี้นะครับเป็น Kevlar นะครับ แล้วก็สีขาวก็จะเป็นขาวปกติแหละ แต่ว่าก็สวยดีเรียบๆมุกๆ Samsung Galaxy Z Flip 6 เนี่ยมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถ adjust หน้าจอของเราเนี่ย hover screen ด้านนอกเนี่ยได้หลากหลายมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นการทำ generative wallpaper นะครับ หรือว่าจะเป็น portrait studio ซึ่ง portrait studio เนี่ยเราสามารถเลือกได้ถึง 4 รูปแบบด้วยกัน เป็นการ gen ด้วย AI นะครับ ก็จะเป็นภาพวาดภาพ comic ภาพสีน้ำหรือว่าภาพสเก็ตซึ่งทำออกมาได้เนียนนะโอ๊ตลองแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถทำเป็น wallpaper นี่ตามสภาพอากาศเลย สมมติหิมะตกหิมะก็จะตกเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเพื่ออันนี้ครับ interactive wallpaper นะ คือเห็นน้องหมาข้างในไหมเวลาเราเอียงมือเนี่ยนะครับ น้องหมาก็จะดุกดิกตามมือของเราไปด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นความฉลาดนะ และก็ทำออกมาได้น่ารักจริง ๆ Samsung Galaxy Z Flip 6 ปีนี้นะครับ ต้องบอกว่าโอเค อะไรที่ยังคงไว้ในเรื่องความน่ารัก การใช้จอในจอนอกเนี่ยยังคงไว้ดีเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือมี AI เข้ามาช่วยนะครับ AI เนี่ยมันมีความสนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็วัสดุเปลี่ยนไปนิดนึงเหมือนกันนะครับ เป็น Armor Aluminum ก็จะให้สัมผัสที่ดูแข็งแรง แต่ว่าก็มีความเบาเนอะและที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือสีสันตอนนี้แบบมาอลังการมาก 7 วัน 7 สีกันไปเลย เริ่มตั้งแต่สีฟ้า สีเขียวนะครับ สี silver สีเหลือง แล้วก็สีดำนะครับ เป็นดำที่มี detail แล้วก็สีขาว แล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นสีส้มหรือว่าสีพีชนั่นเอง ซึ่งมีทั้งสีความน่ารัก แล้วก็เข้มๆแบบทันสมัยแบบเรียบๆก็มีเหมือนกัน ก็สามารถเลือกได้เลย ดอกไม้นี่สวยดีนะครับ แต่ว่าโอจะไม่วางบนโต๊ะธรรมดาเพราะว่านี่จะวางไว้บน Fold 6 เลย ในเรื่องจอเนี่ยมันก็มีความแข็งแรงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทำให้ตัวนี้ใช้งานแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไร และอีกส่วนหนึ่งคือตัวนี้มากับ IP48 ดังนั้นก็จะลงน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับกันน้ำกันฝุ่นได้ดีเลย แล้วก็สุดท้ายครับในเรื่องของความร้อนหลายๆ คนก็จะกังวลเนอะจริงๆ มือถือจอพับเนี่ย บางคนเอาไปเล่นเกมด้วยนะครับ อันนี้เขามีการใส่ Vapor Chamber ลงมาแล้วนะครับ ในตัว Z Flip 6 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ใส่ในจอพับขนาดเล็กแบบนี้นะครับ กับอีกตัวหนึ่งตัว Fold 6 ครับ Fold 6 เนี่ยมีการขยาย Vapor Chamber นะครับจากตัว Fold 5 อีก 1.5 เท่านะทำให้พื้นที่เนี่ยมีมากขึ้น ดังนั้นในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยก็จะทำได้ดีมากขึ้น Accessory นะครับเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนเนี่ยชอบมาก ๆ เพราะว่ามันสามารถ custom ได้หลากหลายเนอะความน่ารักก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแหละนะ แบบเรียบ ๆ ก็ยังคงมีนะครับ หรือว่าจะเป็น Flip Suitcase ก็จะมีมาให้ ตรงเนี้ยก็จะมีความพิเศษคือเขาจะมีแผ่นนะซึ่งเป็นลายที่เราสามารถแปะเข้าไปที่หลังเคสได้ แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์ขึ้นตามลายนั้น ๆ เลย รวมไปถึงนี่ครับฟิล์มกันรอยนะครับก็จะมีเฉพาะเหมือนกันทั้งตัว Flip แล้วก็ตัว Fold เลยก็สามารถหาซื้อได้ที่ช็อป Samsung อย่างที่เรารู้กันนะครับ ตอนเปิด Galaxy S24 Series เนี่ย Galaxy AI เนี่ยเขาจะเก่งมากในเรื่องของการแปลภาษาสรุปความนะครับ หรือว่าเป็นการปรับภาษาคือแปลแล้วเลือกระดับภาษาได้ แต่ตอนนี้มันก้าวไปอีกขั้นแล้ว เพราะว่า Composer เนี่ยเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเราสามารถป้อน keyword ป้อนความต้องการของเราได้ เลือกระดับภาษาได้ เดี๋ยวที่เราเนี่ยพิมพ์ประโยคประโยคนึงไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะร่างขึ้นมาให้เราเลย อย่างเช่นการส่งอีเมลอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ เป็นทางการหรือว่า casual ก็สามารถทำได้นะ ข้อแม้อย่างเดียวก็คือเราต้องใช้คีย์บอร์ดของทาง Samsung ครับ แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันอื่น ๆ ได้หลากหลายมาก Sketch to Image ครับ เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาใส่มาในครั้งนี้นะ แล้วก็ใช้งานได้แบบสนุกสนุกอ่ะคุณผู้ชม อันเนี้ยเอาตัวอย่างให้ดูก่อนละกัน แบบโอ้จะไม่ต้องวาดนะครับ อันนี้เป็นรูป before นะครับ คือ background เป็นปกติอย่างนี้แหละ แค่เราวาดลงไปเลือกสีตัวที่ brush ที่เราเลือกนะครับ แล้วก็วาด พอวาดปุ๊บเขาก็จะ gen ด้วย AI เป็นแบบนี้ นี่เราจะได้ปลาโลมาแบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้โอ๊ตลองละวาดรถ 1 คันด้วยปากกาสีขาววาดแบบเด็กๆ ง่ายๆเลย รถออกมาสวยมาก แล้วก็มีแบบให้เลือกหลายแบบด้วย คือตอนนี้ AI เขาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว เทรนด์นะตอนนี้เขากำลังฮิตใช้ AI ทำเป็นรูปโปรไฟล์กันนะก็คือถ่ายรูปแล้วก็ gen ด้วย AI เนี่ยแหละนะครับแต่บางทีก็ต้องเสียเงินซื้อแอปต่างๆแต่ว่า Samsung เขามีมาให้เลยนะครับกับ Portrait Studio ครับโอ้ถ่ายรูปน้องไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะมา gen ว่าน้องจะเป็นรูปการ์ตูนรูปสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนียนไหมอ่ะมาดูกันเลือกตรง Portrait Studio แล้วเลือกเป็น3D การ์ตูนก็ได้ครับเขามีให้เลือก4แบบอะเนอะเลือกเป็นแบบนี้ไป รอสักครู่หนึ่งพอ gen แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับน้องก็จะกลายเป็นการ์ตูนครับมีหลากหลายแบบให้เลือกก็สามารถเลือก save แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยเดี๋ยวเอาไปตั้งโปรไฟล์กันเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันเนาะต่อไปเพราะว่าเริ่มง่วงแล้ว ฉันต้องการคาปูชิโน่เย็น1แก้ว
Ich hätte gern einen kalten Cappuccino.
Wie viele Becher willst du?
ต้องการกี่แก้ว
ฉันต้องการ1แก้วหวานน้อย
Okay, kommt in 5 Minuten.
โอเค อีก5 นาทีจะไปรับ
เห็นไหมครับว่ามันง่ายมากเราจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าจะปัด Tinder คุยกับคนต่างชาติก็ตอนนี้ก็ง่ายแล้ว เรื่องถ่ายรูปเนี่ยบางทีเราพก Z Flip นะครับออกไปเที่ยวคาเฟ่ไปกับเพื่อนอยู่ด้วยกัน2คนแบบนี้แล้วก็จับถ่ายรูปด้วยกันเราไม่ต้องยืดยุบกล้องแบบ ultra wide หรือว่าเลนส์ปกติอีกต่อไปแล้วครับเพียงแค่เราตั้งโทรศัพท์ไว้แบบนี้เนี่ยฟีเจอร์ auto zoom ก็จะช่วยซูมให้เราแบบอัตโนมัติเลย เมื่อกี้วัด heart rate นะครับแป๊บเดียวเสร็จเร็วมากแล้วก็สัมผัสแรกนะที่จับอะวัสดุดูพรีเมียมจริงๆนะครับสำหรับ Galaxy Watch Ultra เนอะด้วยความที่เขาออกแบบมาเพื่อความสมบุกสมบันอะแล้วก็สีนี้เนี่ยเป็นสีหลักที่เขาขายเลยนะครับเป็นเทาๆนี่นะครับ Samsung Galaxy Buds 3 Pro ครับเป็นหูฟังนะครับที่ไม่ค่อยเห็นหน้าตาแบบนี้เท่าไหร่นะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นหูฟังก้านจากทาง Samsung นะครับรอบนี้มีก้านแล้วแล้วก็ความแตกต่างนะครับของ Galaxy Buds 3 Pro กับไม่ Pro เนี่ยนะครับหนึ่งเลยรูปทรงจะคล้ายๆกันแต่จะเห็นได้ว่าตัว Pro เนี่ยจะเป็น In Ear นะครับแล้วก็ตัวไม่ Pro เนี่ยจะเป็น Open Ear รุ่นแรกจากทาง Samsung ครับก็เลือกได้เลยตามความเหมาะสมความสบายนะถ้าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก้านตรงนี้นะครับตัว Pro เนี่ยจะมีไฟตอนเราใส่แต่ว่าตัวธรรมดาจะไม่มีไฟนะครับแต่ลักษณะจะคล้ายๆกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เรามาเรียกน้ำย่อยก่อนกันครับ เห็นแล้วก็น่าจะหิวอยากจะซื้ออยากจะจับแล้วเนาะสำหรับสเปคนะครับเขามากับ Snapdragon 8 Gen 3 ทั้งคู่เลย แล้วก็สเปคเริ่มต้นนะครับ ตัว Flip เนี่ยก็จะเป็น RAM 12 ความจุ 256 แล้วก็ 512 ครับขณะที่ตัว Fold นะครับจะเพิ่มความจุ 1 เทมาเป็นอีก 1 ทางเลือกนะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับข่าวดีครับสำหรับคนที่ใช้ Flip ตัวเล็กนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มความจุจาก 3,700 มิลลิแอมขึ้นมาเป็น 4,000 มิลลิแอมแล้วก็จะใช้แบตได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็ น่าจะสรุปคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวรีวิวนะครับติดตามช่องเราเอาไว้เดี๋ยวเราจะมีมาอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่ายังมีอะไรที่โอ๊ตอยากเล่นอีกมากเลยบ๊ายบาย